กราบสวัสดีนะครับผม กระผมเซียนโป้นะครับผม พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสนะครับผม มาเก็บดอกสโหนข้างทางนะครับผม เพื่อที่จะไปทอดใส่ไข่นะครับผมก็พอได้งามอยู่นะครับผมนี่นะครับผม เหลืองอลามครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็ก็ผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ ก็พามาเก็บดอกสโหนนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะครับผม อย่างน้อยก็ขอกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe นะครับผม ในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผมกับผมเซียนโป้เองนะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาส มา เก็บดอกสโหนไปทอดใส่ไข่นะครับผม หรือผัดน้ำมันจิ้มน้ำพริกกะปิก็ได้นะครับผมนี่นะครับผม พอได้งามอยู่นะครับผม มาครับผมมาช่วยเก็บนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมผลงานของกับผมเซียนโป้ ช่องอน้อยนิดนะครับผม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยครับผม โดยกับผมเซียนโป้เองก็ไม่มีอะไรมากครับผม หาอยู่หากิน ตามภาษาชาวบ้านนะครับผม วันนี้ก็พามาเก็บดอกสโหนนะครับผม มาเก็บดอกสโหนด้วยกันนะครับผมมาครับผม มาเก็บดอกสโหนด้วยกันนะครับผม กำลังงามๆนะครับผม ก็ได้อยู่นะครับผมวันนี้ พามาเก็บดอกสโหนไม่มีอะไรมากครับผม นี่นะครับผม นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็ได้มาเยอะเนี่ยนะครับผม ได้มาเยอะครับผม นี่ครับผม ก็ได้พอได้ผัดใส่ไข่อยู่นะครับผม ก็เซียนโป้ก็ฝาขอฝากไอ ช่องอันน้อยนิดด้วยนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม กด subscribe นะครับผมวันนี้ก็พามาเก็บดอกสโหน่ครับผม จะไปทอดใส่ไข่แล้วก็จิ้มน้ำพริกกะปินะครับผมหาอยู่กับหากินกันไปนะครับผมตาม ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับผม ยังไงเซียนโป้ก็ขอฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอกราบสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ